อานัท
ครับ
การ์ดเมื่อกี้เซ็นกัน
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ถ่ายไหมครับ
ใช่ โอเค
ครับ
เอาครับ
ตรงไหนดีเลือกมา นะครับ
ไอ้คน
ครับขอบคุณครับขนมไม่ให้พี่เหรอครับ ครับ ขอบคุณครับ
ให้ฟังหน่อยดิเดี๋ยวยังไม่แปะน้อง
ถ่ายให้พี่มิ้ง
ถ่ายที่มีอุ้ยขอโทษขอโทษค่ะ เอานะคะหนึ่งสอง
มันสั่งอยู่มันสั่งอุ้ยไปแปะก่อนพี่มิงไม่ตื่น
โอเค อ่ะ ดวงใหญ่เลย
อันนี้ติ๊กเกอร์เหรอ
นี่ติ๊กเกอร์ชื่อหนูด้วยนะเนี่ย
โอ้สั่งทำเหรอครับ
ทำเองกับมือเนี่ย
อ๋อ
โอ้ย มี universe ด้วย
ขอบคุณครับ
นะคะ
ตัวหลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดสวยสวย
ขอบคุณครับ น่ารักจังเลยห้อยไหน ชอบตอนรีบบอกว่ามือไม่สั่นมือไม่สั่น อ๋อขอบคุณครับ
ไปถ่ายรูปคู่หน่อยไป
จำนวน
สั่งออเดอร์
จำนวนออเดอร์
จำนวน
ครับผม ครับเช่นกันครับ
มาเอาแปะได้ยัง
เออ
ได้ครับ
ถ่ายไม่ดีจ้า
จีตลอดมา ครับ
แต่กดอันนั้นหน่อยเดี๋ยวนะคะหนึ่ง
โอเค
อันนี้ทับให้
อ๋อขอบคุณครับ
เอามาคืนด้วยนะ
ฮะ
ของเราอ่ะ
อ๋อ
เอาหัวใจ
ใจเออ
ขอบคุณค่ะรัวยังรัวยัง
ขอบคุณครับ ถ่ายคู่กันได้ครับ อยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้ยโอ้สาม
คือมือสั่นและเข่าก็สั่นด้วย ตรงนี้ โอเคได้แล้วครับ สวัสดีครับนัททิวครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์กับแฟนๆทุกคนนะครับผมขอให้มีความสุขมากๆนะครับผม บ๊ายบายแค่นี้แหละ
แค่นี้ก็จะตายแค่นี้จะตาย
แค่นี้ก็จะตาย ครับ
มานี่เมย์มานี่เมย์มานี่
ครับ ครับเอาวัยรุ่นเอาไปเลย10 ดวงเลย รอเล่นรอเล่นดวงเดียว อ๋อขอบคุณครับ
วัยรุ่น10 ดวง
วันนี้ใครทำเองครับ ฝากเขาทำคือไม่ได้จ้างเขาทำใช่ไหมครับอ๋อ เอาจ้างต้องจ่าย ฝากคือทำฟรี
พี่นาขอมองกล้องหน่อย
โอเคได้ครับเดี๋ยวนะ ครับ อ๋อใส่กับของด้วย
อะไรลูก
เฮ้ย
ได้
อะไรอะไร
ได้เดี๋ยว
ฮะ
ตรงไหน
เขาจะถ่ายกล้อง
นะตรงไหนดีอะ
โอ้ยนะ
ไม่มีที่ไว้แล้วนะ
จะไว้ตรงไหนอะ
ปลูกหลังคาแล้วงานนี้
ใครให้อ่ะ
ของใคร
ของพี่บอลเหรอ ขอบคุณครับตายแล้ว
ชาร์จเอาไว้บนหลังคา
เดี๋ยว โอ้ยตายแล้วผมมันใหญ่มากเลย
ตรงไหนเป็นคนแน่เลย
เดี๋ยวเหมือนในซีรีส์เกาหลีเลยอ่ะ มันใหญ่มาก เลย โอเคขอบคุณครับพี่
กล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้หน่อย
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้แต่สมัยโรงเรียนนะ popular ไปแล้ว เดี๋ยวบางคน ครับครับ
บางมิงบางมิง
อยากรู้อยากเห็น ก็คืออะไร
ครับ
ต้นหายยัง
อยู่ใช่ไหมอยู่ในครับอยู่ใน
เดี๋ยวนี้ไปไว้ก่อน
นี่ครับอ้าวใครนะ ครับ
ได้แล้วจ้ะ เอาไปนั่งก่อนเลยเดี๋ยวเป็นลมเป็นแรง
โอเค เดี๋ยวพี่เขายังอยู่ใช่ปะ
อยู่ครับอยู่
โอเคครับ โอเคครับ เสียงมันมาทีหลัง
ฮะ ติดกุหลาบเขาติดหัวใจกันหมดแล้วใช่ไหม
โอเคครับ
ไม่ติดเลย
ติดหัวใจไม่ติดหัวใจหมดแล้วใช่ไหม
ยังไม่ครบเลย
ยังไม่ครบยังไม่ได้ติดเลย
งั้นยังไม่กลับ
อันนี้ก็
เดี๋ยวกลับแล้วบอก
ได้แล้ว
น่าจะเป็นเตาไม่มีเสียงให้
ไม่มี
ได้ครับ
ยังไม่ได้แปะหัวใจเลย
อันนี้ save แบตใช่ไหมครับเนี่ยหน้าจอสลัวมาก โอเคครับ
ยังไม่ได้แปะเลยครับ
หัวใจเปียกเหงื่อแล้ว
ขอบคุณครับ
ตาไม่ติดแล้วเนี่ย
ติดยังอ่ะใครยังไม่ติดจาก
ที่เคยแปะเลยนะปีแรกเลย
คือจริงๆวันนี้ไม่ได้มีเรียนใช่ไหม เฮ้ยวันนี้วันหยุดไหมครับ
เดี๋ยวไปตอน
กำลังจะกลับมอรักนะ
ลองมือถือระเบิด
เร็วค่ะเร็วค่ะ
อ๋อครับ
เดี๋ยว
ด้วยโอเค
ยังเลยค่ะ
อ่ะ
หนูมัวแต่เป็นตากล้องอยู่
ครับอุ้ย
พี่นัทถ่ายเจ๊งหน่อยเอาแบบเบล
โอเค
พี่นัทขออีกรูปได้ปะ
ครับ ได้
ไม่สวยหรอ
อ๋อขอบคุณครับเดี๋ยวแลกก่อนแลก
คนมันคิดถึงมากอ่ะดาวไปรุ่นไปรุ่นไปรุ่น
นี่ครับครับผม
ไม่ได้หรอก
โอเคครับ
พี่บัวว่าได้เดือนหน้าอีก5 โลนะไม่ได้ลงไม่ได้ลง
ขอบคุณครับแลกกันนะครับครับสามารถเล่นได้ครับ ครับ ครับ
อุ้ยมันมืดนะ
ครับ
ตรงนี้มืดนะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อน ก่อนกลับบ้าน
ใครไม่ทันทัน
ครับ
โอ้แต่เมาจริงอะป้ายืนขวาง
โอเค เดินมาตั้งนาน นะครับ ครับ ถือไว้เลยครับถือไว้เลยครับ โอเคครับเดินไม่ได้ด้วย โอเคครับ ถือไว้นะถือไว้นะ
เอามีอันใหญ่
บนโลกเลย
ถือไว้เดี๋ยวจะจิ้มเอง
อ๋อถือให้หน่อยครับ
ถือส่งไป
กดลงนิดนึง กดลงอีกนิดนึง
ไม่เห็นเธอหรอก
พอแล้ว
นะพี่บัวบอกอวยพรหน่อย เพราะว่ารถขบวนสุดท้ายแล้ว
โอ้บ้า
ขอให้เจอรักแท้
มีเวลา มีเวลา โอเคครับ บ๊ายบาย ครับผมมีความสุขมาก บ๊ายบาย มีก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้นึกว่า ไม่ได้ไล่นับไงว่ามัน6แล้วนะเนี่ยอะไรเงี้ยตั้งแต่ออกจากบ้านเอฟมา ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมคิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะแสดงความรักนะครับ ให้กับทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับความรักที่มีนะครับ ก็จะเก็บความรักนี้ไปเป็นกำลังใจให้ตัวเองทำทุกอย่างให้ดีที่สุดต่อไปละกันขอบคุณครับ เขินละไปบ๊ายบาย
อะไรอีกล่ะป้า
บ๊ายบาย
ถ่ายรูปกลุ่มไหม
ถ่ายรูปกลุ่มไหมสะดวกไหมถ่ายรูปกลุ่ม
โอเคครับ ได้ ได้ครับตั้งแถวเลยครับ
ตั้งแถวตั้งแถว มองกล้องไหนอ่ะ
ครับ
แล้วนี่หลงวิ่งด้วย มิงเข้ามาตรงกลาง
กล้องไหน
มิงเรื่องของเราอะมิง
ครับทุกคนทำรูปหัวใจดีกว่าน่ารัก
คนทำรูปหัวใจ
พวกย่อจะลำบากนิดนึง
นั่งไม่ได้ นั่งปุ๊บไอ้นี่เลยนะ
ไปเลยครับไปเลยครับ
ครับได้ครับบ๊ายบายเดี๋ยวปิดก่อนนะ
ครับ
บ๊ายบายครับ
บายขับรถดีๆลูก
ครับผม
เย้จับอีกรอบรักนะคนเดียว
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
บายครับ
ใครแอบติดมา บ๊ายบาย
ขับรถดีๆนะครับแล้วเจอกันนะคะ
ครับ ครับผม
มีความสุขมากๆนะ
ครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
รักนะ
บ๊ายบายครับ
รักนะลูกรักนะคะพรุ่งนี้ไปกินสตอ
บ๊ายบาย
ฮะพรุ่งนี้ไปกินสตอด้วยกัน
ต่ออะไร
ภูเก็ตตบท้าย
อ๋อ
เอารถดีๆ